สวัสดีผู้ฝึกทางบ้านทุกท่านค่ะ เจอกันในโยคะสามัญประจำบ้านค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เจอกับครูใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาคลายความตึงบริเวณลำตัวส่วนบนของเราค่ะลำตัวส่วนบนของเรานะคะ ก็จะมีบริเวณต้นคอค่ะ หรือบ่านะคะไหล่แขนข้อมือค่ะ หรือว่าจะรวมไปถึงบริเวณกระดูกสันหลังค่ะ ก็จะเป็นครึ่งลำตัวนี้นะคะ คลิปนี้เราจะมาคลายความตึงด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับผู้ฝึกใหม่สามารถทำได้ค่ะ หรือผู้ฝึกหลายท่านที่เล่นโยคะมานานแล้วนะคะ จะเอาคลิปนี้ไปวอร์มร่างกายก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าวอร์มเสร็จแล้วจะไหว้พระอาทิตย์ต่อเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเราเริ่มด้วยการนั่งในท่านั่งสุขอาสนะก่อนค่ะ การนั่งในท่านั่งสุขอาสนะนะคะ เราจะเอาเท้าซ้ายไว้ด้านในเท้าขวาไว้ด้านหน้าค่ะ นั่งให้ตัวตรงหลังตรง สะโพกทั้งสองข้างรองนั่งของเราแนบให้ชิดกับพื้นค่ะผ่อนคลายบ่าไหล่ทั้งสองข้างของเรานะคะ เราจะคลายบริเวณกระดูกส่วนบนของเราด้วยการคลายบริเวณต้นคอค่ะเราเก็บคางชิดอกสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะคลายต้นคอด้วยการหมุนไปทางซ้ายหรือทางขวาก่อนก็ได้เลยนะคะ หมุนให้เป็นวงกลมกว้างๆค่ะ ถ้าหมุนไปด้านหลังก็เงยหน้าขึ้นหาบนเพดานนะคะ หมุนกลับลงมาด้านหน้า เก็บคางชิดอกเล็กน้อยค่ะ เราจะหมุนกันแบบนี้อีก 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ จากนั้นหมุนไปแล้วหมุนกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ ผ่อนคลายบ่าไหล่ทั้งสองข้างนะคะ ผู้ฝึกทางไหนถ้ารู้สึกว่าหลับตาแล้วรู้สึกฟินกว่าหรือสบายกว่าก็สามารถหลับตาได้ค่ะ ยังคงหายใจเข้าลึกออกยาว 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ เก็บข้างชิดอกสักครู่ค่ะ แก้อาการเวียนหัวนะคะ ปรับลมหายใจเข้าลึกออกให้ยาวค่ะ จากนั้นหายใจเข้าค่อยๆเงยหน้าของเราขึ้นค่ะ เราได้คลายบริเวณกระดูกต้นคอของเราแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมายืดบริเวณกล้ามเนื้อคอด้านข้างด้วยกันค่ะ ด้วยการเหยียดแขนซ้ายออกมาด้านหน้าค่ะ เราจะวาดมือซ้ายนะคะ จับไปที่ใบหูขวาค่ะจากนั้นนั่งให้ตัวตรงหลังตรง หน้าของเราตรงมาด้านหน้าแล้วนะคะ วางมือเหนือศีรษะของเราลงเบาๆค่ะ จากนั้นหายใจเข้าลึกหนึ่งครั้ง หายใจออกเอียงศีรษะลงทางด้านซ้ายค่ะ ถ้ารู้สึกว่าตึงแล้วก็ค้างตรงนั้นสักครู่หนึ่งนะคะค้างแล้วค่ะ ถ้าหัวไหล่ทางขวาใครยกนะคะ นึกถึงการดันหัวไหล่ขวาของเราลงเล็กน้อยค่ะ ค้างตรงนี้ 5 ลมหายใจ 4 หายใจเข้าลึกออกยาวค่ะ 3 2 และ 1ค่ะ หายใจเข้าลึกค่ะ กลับมาตรงกลางนะคะ จากนั้นคลายมือของเราออกค่ะ สลับข้างนะคะ ยกมือขวาค่ะ จับไปที่บริเวณหูซ้ายของเราค่ะ วางแขนของเรานะคะเหนือศีรษะเบาๆค่ะ จากนั้นหายใจเข้าลึกหนึ่งครั้งค่ะ หน้าตรงมาด้านหน้า หายใจออกเอียงศีรษะลงทางด้านขวาเล็กน้อย รู้สึกว่าตึงแล้วก็ค้างตรงนี้ค่ะ ได้อีกนิดนึงดันหัวไหล่ซ้ายของเราลงค่ะ ค้าง5ลมหายใจ 4 3 2 และ 1ค่ะ หายใจเข้าลึกกลับมาตรงกลางค่ะ คลายมือของเราออกนะคะ ทีนี้เราจะไปยืดบริเวณหลังท้ายทอยค่ะ หรือว่ากล้ามเนื้อคอด้านล่างของเรานะคะ ด้วยการยกมือทั้งสองข้างประสานเข้าด้วยกันลึกๆค่ะ วาดมือทั้งสองข้างของเราไปวางบริเวณหลังกะโหลกศีรษะหรือหลังท้ายทอยของเรานะคะ บริเวณหลังกะโหลกศีรษะแล้วหายใจเข้ายืดลำตัวหน้าตรงมาด้านหน้าค่ะ หายใจออกเก็บคางของเราชิดอกค่ะ นึกถึงการจะยืดคางแตะบริเวณหน้าอกด้านหน้านะคะ ถ้าตึงแล้วค้างตรงนี้ค่ะ ได้อีกนิดนึงค่ะ หนีบศอกทั้งสองข้างของเรามาเจอกันตรงกลางค่ะ หนีบให้รู้สึกว่าพอประมาณนะคะ ค้าง5ลมหายใจ 4 3 2 และ 1ค่ะ หายใจเข้าลึกยกตัวเงยหน้าขึ้นค่ะ คลายมือทั้งสองข้างของเราออกนะคะ เราได้ไปแล้วนะคะ 3 ทิศทางค่ะ เอียงซ้าย เอียงขวาแล้วก็ก้มนะคะ และอีกทิศทางหนึ่งค่ะ คือการยืดบริเวณกล้ามเนื้อคอด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะ เงยหน้าขึ้นหาบนเพดานค่ะสำหรับท่านี้นะคะ เราจะทำในท่า ยีราฟเนสเตค่ะ หรือว่าท่ายีราฟยืดคอนะคะ เราจะเหยียดมือทั้งสองข้างนะคะ ออกมาด้านหน้าก่อน แล้วเราจะเอาสี่นิ้วมือนะคะสี่นิ้วมือนี้นะคะ วางลงค่ะ กดเบาๆนะคะ ที่บริเวณไหปลาร้าค่ะ ขออนุญาต วางมือลงบริเวณด้านล่างไหปลาร้าของเรานะคะ กดลงเล็กน้อยค่ะ กดมือของเราลงเล็กน้อยแล้วนะคะ หายใจเข้าลึกค่ะ เงยหน้ายืดขึ้นหาบนเพดานค่ะ หายใจออกผ่อนศีรษะไปด้านล่างค่ะ ค้างตรงนี้5ลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกยาวอีก4ลมหายใจค่ะ เข้าให้ลึกอีก3ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ หายใจเข้าลึกทางรูจมูกของเราค่ะ หายใจออกค่อยๆเป่าลมออกทางปากนะคะ จะรู้สึกว่าตึงบริเวณต้นคอค่ะ เข้าลึกอีกครั้งทางรูจมูกค่ะ หายใจออกเป่าออกทางปากค่ะ เข้าลึกรูจมูก ออกเป่าออกทางปาก จากนั้นเข้าลึกค่อยๆกลับมาด้านหน้าแล้วคลายมือของเราออกนะคะสำหรับท่ายีราฟยืดคอนะคะ จะเป็นท่าโยคะบิวตี้ค่ะ จะแก้บริเวณเหนียงสองชั้นของเรานะคะ นอกจากนี้ยังยืดบริเวณกล้ามเนื้อคอด้านหน้าของเราด้วยค่ะ บริเวณต้นคอของเราก็ได้ไปครบแล้วนะคะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงค่ะ จะเป็นหัวไหล่ของเรานะคะ บางคนอาจจะมีการตึงไหล่เกร็งไหล่นะคะ เนื่องจากทำงานมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวเรามาคลายบริเวณหัวไหล่ด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบยกมือทั้งสองข้างนะคะ ไว้ที่บริเวณเหนือหัวไหล่ค่ะ ดึงศอกทั้งสองข้างของเราชิดติดกันด้านหน้าค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะยกศอกทั้งสองข้างขึ้นหาบนเพดานค่ะ เราจะวาดศอกทั้งสองข้างเป็นวงกลมกว้างๆค่ะ กลับมาด้านหน้าหัวไหล่ชิดติดกันค่ะ แล้วยกกลับไปด้านล่างค่ะ ทำแบบนี้ 5 ยกขึ้นค่ะ 4 3 2 และ 1 ค่ะ เอาศอกชิดติดกันนะคะ แล้วหมุนกลับรีเวิร์สค่ะ หมุนกลับไปด้านล่างนะคะ ดึงศอกชิดติดกันด้านหน้าค่ะ 5 4 3 2 และ 1 ค่ะ ศอกชิดติดกันด้านหน้าแล้วคลายมือของเราออกนะคะ คลายแขนทั้งสองข้างออกแล้วค่ะ เราจะยืดช่วงบริเวณบ่าไหล่สะบักเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ด้วยการเหยียดแขนซ้ายของเราตรงมาด้านหน้าค่ะ วาดมือซ้ายนะคะ ไปทางด้านขวาค่ะ เราจะเอาศอกขวานะคะไขว้กับแขนซ้ายค่ะ เราจะไขว้ศอกขวาของเรานะคะ เหนือบริเวณข้อศอกซ้ายขึ้นมานิดหนึ่งค่ะ แล้วเหยียดแขนซ้ายของเราให้ตรงค่ะ หน้าหันตรงมาด้านหน้าเล็กน้อยหายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกหันหน้าไปทางด้านซ้ายค่ะ จากนั้นค่อยๆไขที่หัวไหล่ซ้ายยกอยู่นะคะ กดหัวไหล่ซ้ายลงเล็กน้อยค่ะ ค้างตรงนี้ 5 ลมหายใจ 4 ในท่านี้นะคะ จะช่วยยืดบริเวณหัวไหล่ด้านหลังของเราค่ะ อีก 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าลึกค่อยๆกลับมาด้านหน้า ออกคลายแขนทั้งสองข้างของเราออกนะคะ สลับข้างค่ะ เหยียดแขนขวาค่ะ แล้วพับแขนขวาไปทางด้านซ้าย ยกศอกซ้ายค่ะ ไขว้เหนือข้อศอกขวาเล็กน้อยค่ะ หายใจเข้าลึกยืดตัว หายใจออกหันหน้าไปทางด้านขวาค่ะ แล้วดันหัวไหล่ขวาลงเล็กน้อยนะคะ มองข้ามหัวไหล่ขวาของเราไปเลยค่ะ 5 ลมหายใจ 4 กระดูกสันหลังของเรายังเหยียดตรงอยู่นะคะ 3 2 และ 1ค่ะหายใจเข้าค่อยๆกลับมาด้านหน้า ออกคลายมือทั้งสองข้างออกค่ะ คลายมือคลายแขนทั้งสองข้างออกแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราจะ ยกแขนซ้ายของเราขึ้นหาบนเพดานหายใจเข้าลึกค่ะนึกถึงการจะยืดปลายนิ้วมือนะคะชี้ขึ้นหาบนเพดานค่ะแล้วพับมือซ้ายของเราไพ่ไว้ด้านล่างค่ะวางไว้ที่บริเวณสะบักด้านล่างนะคะแตะไว้ที่บริเวณสะบักแล้ว ยกมือขวาของเราค่ะจับบริเวณข้อศอกซ้ายนะคะนึกถึงการจะดึงศอกซ้ายของเราไปด้านหลังเล็กน้อยค่ะ หน้าของเราตรงมาด้านหน้านะคะซ้ายตาตรงมาด้านหน้าค้างตรงนี้5ลมหายใจ ใครที่ศอกของเรานะคะ ติดกับบริเวณศีรษะอยู่นะคะนึกถึงการเปิดศอกออกทางด้านล่างค่ะ5 4 3 2และ1ค่ะจากนั้นหายใจออกคลายมือทั้งสองข้างของเราออกนะคะ สลับข้างนะคะจากนั้นเหยียดแขนขวาของเราตรงมาด้านหน้าค่ะพับมือขวาของเรานะคะ ไปด้านล่างค่ะมือซ้ายนะคะยกขึ้นแล้วจับบริเวณศอกขวาค่ะใครที่ศอกออกมาด้านหน้านะคะหรือได้นิดนึงค่ะนึกถึงการดึงศอกขวาไปด้านล่างค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าตึงแล้วนะคะเนื่องจากหัวไหล่หรือสะบักด้านหลังของเราตึงค่ะมันอาจจะไม่ไปนะคะก็ดึงได้เท่าที่ได้นะคะแล้วก็ค้างตรงนั้นสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วเราทำบ่อยๆอาจจะยืดขึ้นก็ได้นะคะ5ลมหายใจ 4 3 2และ1ค่ะสำหรับในท่านี้นะคะจะช่วยยืดบริเวณใต้รักแร้ค่ะรวมถึงท้องแขนของเราเลยนะคะและ1ค่ะ หายใจออกคลายแขนทั้งสองข้างค่ะของเราออกนะคะคลายท่าออกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปท่าต่อไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปยืดบริเวณสะบักด้านหลังด้วยกันนะคะด้วยการทำในท่า Eagle Arm ค่ะในท่า Eagle Arm นะคะจะช่วยยืดบริเวณสะบักด้านหลังค่ะทั้งสองข้างบ่าไหล่นะคะนอกจากนี้ยังแก้อาการ สะบักด้านหลังจมได้ค่ะเดี๋ยวเริ่มจากการชักแขนทั้งสองข้างเราออกมาทางด้านหน้านะคะจากนั้นยกแขนซ้ายไว้ด้านบนแขนขวาไว้ด้านล่างค่ะสำหรับผู้ฝึกท่านไหนรู้สึกว่าเราไขว้แขนได้ไม่เยอะนะคะเราพับมือทั้งสองข้างค่ะจับไว้ที่หลังของเราด้านหลังแล้วนึกถึงการเดินมือทั้งสองข้างค่ะออกทางด้านล่างนะคะถ้าเดินสุดแล้วค่ะ คลายมือทั้งสองข้างแล้วตั้งศอกทั้งสองข้างออกมาทางด้านหน้าค่ะเราจะเอามือคว้าจับบริเวณข้อมือซ้ายของเราก็ได้ค่ะ หรือใครที่ถนัดประสานมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกันนะคะก็สามารถประสานมือจับด้วยกันได้ค่ะหรือใครที่ถนัดจับข้อมือก็คลายมือจับบริเวณข้อมือได้นะคะจากนั้นค่ะหายใจเข้าลึกค่ะนึกถึงการ ดึงแขนทั้งสองข้างของเราขึ้นมาบนเพดานค่ะใครที่สามารถดึงศอกทั้งสองข้างเลยบริเวณหัวไหล่ได้เลยได้ ยกขึ้นเลยนะคะสำหรับสายตาของเราจะมองตรงมาด้านหน้า หรือใครที่จะผ่อนศีรษะกลับไปด้านหลังแล้ว เงยหน้ามองหัวแม่โป้งซ้ายด้านบนได้ค่ะ ค้างตรงนี้ 5 ลมหายใจ 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจออกค่อยๆคลายแขนทั้งสองข้างของเราออกนะคะคลายแขนทั้งสองข้างแล้วสลับอีกข้างหนึ่งค่ะฉากแขนทั้งสองข้าง ยกแขนขวาของเราไขว้ไว้ด้านบนค่ะจะเอามือจับไว้ด้านล่างแล้วเดินมือทั้งสองข้างออกทางด้านหลังก่อนก็ได้ค่ะศอกของเราจะได้ขัดกันแน่นขึ้นนะคะ แล้วทีนี้คลายมือค่ะคลายมือแล้วนะคะ เอามือซ้ายจับบริเวณข้อมือขวาหรือประสานมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกันได้ค่ะ จากนั้นหายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกนึกถึงการดันดึงศอกทั้งสองข้างของเรานะคะ เข้าหาลิ้นปี่ค่ะ ทิ้งลำตัวไปด้านหลังเล็กน้อยค่ะโก่งลำตัวนะคะ เก็บคางชิดอกค่ะ นึกถึงการดันบริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้างออกทางด้านข้างค่ะผ่อนศีรษะค้างตรงนี้5ลมหายใจ ในท่านี้นะคะสำหรับผู้ฝึกท่านไหนที่รู้สึกว่าตึงตั้งแต่สะบักอาจจะลามมาถึงคอเลยก็ได้ค่ะ 4 3 2 และ 1 ค่ะหายใจเข้าลึกค่อยๆยกลำตัวขึ้น แล้วคลายแขนทั้งสองข้างของเราออกนะคะหมุนหัวไหล่ทั้งสองข้างคลายเล็กน้อยค่ะ กลับไปด้านล่างค่ะ หมุนไปแล้วหมุนกลับมาด้านหน้าค่ะ ยกหัวไหล่ให้สูงนะคะ เดี๋ยวเรามาคลายบริเวณข้อมือของเราก่อนนะคะ ด้วยการเหยียดมือทั้งสองข้างออกมาด้านหน้าค่ะ เก็บหัวแม่มือไปด้านในนะคะกำเป็นกำปั้นค่ะ คลายบริเวณข้อมือนะคะ บางคนอาจจะทำงานมาทั้งวันแล้วค่ะทำคอมนะคะ หรือว่าจับนู่นจับนี่ใช้บริเวณข้อมือเยอะอาจจะมาคลายข้อมือด้วยกันหมุนบริเวณข้อมือด้วยกันก็ได้ค่ะ หมุนไปแล้วหมุนกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ 5 4 3 2 และ 1 เดี๋ยวเรามายืดแขนของเราด้วยกันอีกนิดนึงค่ะ ประสานมือทั้งสองข้างเข้าด้วยกันนะคะ หายใจเข้าลึกดันฝ่ามือทั้งสองข้างเหยียดแขนตรงออกมาด้านหน้าค่ะ แล้วดึงแขนทั้งสองข้างของเรายืดขึ้นหาบนเพดานนะคะ ยืดกระดูกสันหลังเหยียดตรงค่ะ ยืดแขนแล้วนึกถึงการจะดันฝ่ามือยืดขึ้นหาบนเพดานค่ะ หายใจเข้าลึกออกให้ยาว 3 ลมหายใจ 2 และ 1 ค่ะ หายใจออกคลายมือทั้งสองข้างออกนะคะ แล้วประสานมือเข้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดันฝ่ามือออกมาด้านหน้าเหยียดแขนตรงหายใจเข้าลึกยืดแขนขึ้นเหนือศีรษะผลักมือทั้งสองข้างยืดขึ้นหาบนเพดาน แขนเหยียดตรงผลักไหล่ใกล้หูนะคะ บางคนอาจจะเกร็งไหล่นะคะ บางคนอาจจะเอาไหล่หนีบหูนะคะ นึกถึงการผ่อนไหล่ทั้งสองข้างเล็กน้อยค่ะ 3 2 และ1ค่ะหายใจออกคลายแขนทั้งสองข้างของเราออกนะคะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับการคลายบริเวณหัวไหล่หรือว่าบ่าไหล่สะบักด้านหลังทั้งสองข้างของเราค่ะเดี๋ยวเราจะเลื่อนลงไปอีกนิดนึงนะคะเราจะคลายบริเวณกระดูกสันหลังค่ะซึ่งในการทำท่าคลายกระดูกสันหลังนะคะการคลายกระดูกสันหลังของเรานี้จะมีทั้งหมด4ทิศทางค่ะผู้ฝึกหลายท่านอาจจะทราบแล้วนะคะทิศทางแรกคือทิศทางก้มค่ะทิศทางที่2คือการแอ่นค่ะทิศทางที่3คือเอียงแล้วก็บิดเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยู่บ้านรู้สึกว่าปวดบริเวณหลังนะคะสามารถเอา4ทิศทางนี้ไปคลายอาการปวดหลังได้ค่ะโดยการทำก้มแอ่นเอียงบิดนะคะนอกจากนี้ยังทำให้หลังของเราแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการท่าก้มนะคะก้มของเราจะก้มแบบง่ายๆเลยค่ะด้วยการยกมือทั้งสองข้างวางลงที่พื้น จากนั้นหายใจเข้ายืดกระดูกสันหลังตั้งตรงนิดนึงค่ะ หายใจออกเดินมือทั้งสองข้างของเราออกมาด้านหน้านะคะ ใครที่วางศอกทั้งสองข้างได้วางค่ะสำหรับใครที่ไปด้านหน้าแล้วไม่สามารถวางศอกได้นะคะนึกถึงการผ่อนคอของเราลงค่ะ หรือผู้ฝึกท่านไหนที่บ้านมีบล็อกนะคะเอาบล็อกทั้งสองก้อนมาวางใต้บริเวณศอกหรือแขนของเราก็ได้ค่ะแล้วผ่อนลำตัวผ่อนศีรษะลงค่ะ ส่วนสะโพกด้านหลังของเรานะคะนึกถึงการดันสะโพกด้านหลังของเราลงหาพื้นค่ะ ใครที่ไปได้อีกนะคะจะเหยียดแขนทั้งสองข้างของเราตรงมาด้านหน้าเลยก็ได้ค่ะ เราค่อยๆผ่อนลำตัวผ่อนศีรษะวางหน้าผากแนบพื้นนะคะ นึกถึงการผ่อนคลายบริเวณหลังของเราค่ะในอาสนะในท่าก้มนี้นะคะ ส่วนมากอาสนะในท่าก้มค่ะจะเป็นท่าที่คลายกล้ามเนื้อหลังของเราค่ะหรือผ่อนกล้ามเนื้อหลังของเราให้รู้สึกสบายผ่อนคลายขึ้นค่ะ ค้างตรงนี้5ลมหายใจ 4หายใจเข้าลึกออกให้ยาว3นึกถึงการยืดสะโพกทั้งสองข้างลงแนบกับพื้น2และ1ค่ะเดินมือทั้งสองข้างกลับมาใต้หัวไหล่นะคะจากนั้นหายใจเข้าลึกยกลำตัวพยุงลำตัวของเราขึ้นค่ะได้ไปแล้วนะคะสำหรับท่าก้มเป็นการบริหารกระดูกสันหลังเป็นท่าแรกค่ะส่วนท่าที่2นะคะเราจะไปในท่าแอ่นค่ะ ในท่าแอ่นนะคะเดี๋ยวเราจะ เหยียดแขนทั้งสองข้างของเราตรงมาด้านหน้าค่ะ แล้วเราจะวาดมือทั้งสองข้างของเราค่ะพยุงไว้ด้านล่างนะคะเราจะวางมือทั้งสองข้างให้ปลายนิ้วมือทั้งสองข้างของเราค่ะหันเข้าหาสะโพกนะคะวางมือของเราค่ะห่างจากสะโพกประมาณ1ฝ่ามือค่ะแล้วอย่าลืมแยกมือทั้งสองข้างออกให้กว้างประมาณหัวไหล่ของเราเล็กน้อยนะคะในท่าแอ่นนี้ค่ะมือทั้งสองข้างนาบให้แน่นกับพื้นน้ำหนักลงมือทั้งสองข้างให้แน่นแล้วค่ะ หายใจเข้าลึกค่ะเราจะยก สะโพกค่ะ ดันเป้ากางเกงออกมาด้านหน้าเล็กน้อย นึกถึงการนะคะ จะดันหน้าอกยืดขึ้นหาบนเพดานค่ะ แล้วผ่อนศีรษะออกไปด้านล่างหายใจออกยาว 3 ลมหายใจ หายใจเข้าลึกออกให้ยาว นึกถึงการดันเป้ากางเกงออกมาด้านหน้า ยกอก อีก 2 ในท่านี้นะคะ นอกจากจะยืดบริเวณลำตัวส่วนหน้าแล้วนะคะ ยังยืดบริเวณหัวไหล่ด้านหน้าค่ะ ทำให้หัวไหล่ของเรานะคะ ไม่งุ้มค่ะ หรือหลังไม่ค่อมนะคะ นอกจากนี้เรายังจะได้ออกแรงบริเวณหลังหรือว่ากล้ามเนื้อหลังของเราด้วยค่ะ อีก 2 ดันมือทั้งสองข้างให้แน่นกับพื้นแล้วยกออกอีกนิดนึง และ 1 ค่ะ เก็บคางของเราลงหาอกแล้วหย่อนสะโพกของเราลงนะคะจบไปแล้วสำหรับท่าที่ 2 คือท่าแอ่นนะคะสำหรับท่าแอ่นของเราค่ะ ก็จะมีได้ประโยชน์ของความแข็งแรงบริเวณกล้ามเนื้อหลังทั้งพื้นเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้จะได้ยืดบริเวณหัวไหล่ด้านหน้าค่ะ บางคนนะคะอาจจะนั่งค่อมหลังหรือว่าไหล่ห่อมาด้านหน้านะคะ ท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่ช่วยยืดบริเวณหัวไหล่ด้านหน้า เป็นการเปิดบริเวณหัวไหล่ค่ะ คลายความตึงบริเวณหัวไหล่แก้อาการไหล่ล็อกไหล่งุ้มได้ด้วยนะคะสำหรับท่าที่ 3 ของเราค่ะ เราจะไปในท่าเอียงลำตัวนะคะ เดี๋ยวเราเอียงลำตัวด้วยการโยกมือซ้ายของเราไปทางด้านข้างค่ะ จากนั้นหายใจเข้าลึกวาดแขนขวาขึ้นค่ะ นึกถึงการจะยืดแขนของเราให้ตรงเหยียดปลายนิ้วมือขึ้นด้านบน กระดูกสันหลังของเราตั้งตรงแล้วหายใจเข้าลึก1ครั้งค่ะ หายใจออกเดินมือซ้ายออกทางด้านข้างเล็กน้อยค่ะ ถ้าตึงแล้ววางมือซ้ายเต็มนะคะ เข้าลึกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ออกยาวผ่อนศอกซ้ายและเอียงลำตัวลงทางด้านซ้ายค่ะ นึกถึงการยืดแขนขวาของเราให้ตรงค่ะ ใครที่สามารถดึงแขนขวาไปหลังใบหูได้นะคะ นึกถึงการดึงแขนขวาไปหลังใบหูแล้ว ค้างตรงนี้5ลมหายใจค่ะ หายใจเข้าลึกออกให้ยาวในท่านี้จะช่วยคลายบริเวณสีข้างด้านข้างนะคะ 3 และ 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้ายกตัวของเราขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะยกมือซ้ายค่ะ จับบริเวณหัวเข่าขวานะคะ เราจะลดมือขวาจับบริเวณหัวเข่าซ้ายค่ะนึกถึงการเดินมือทั้งสองข้างออกทางด้านข้างนะคะสำหรับผู้ฝึกท่านไหนที่ไม่สามารถจับหัวเข่าได้นะคะ จะเลื่อนมือจับบริเวณต้นขาของเราอีกนิดหนึ่งก็ได้ค่ะสำหรับใครที่ได้แล้วนะคะ เลื่อนมือออกจับไว้ที่บริเวณหัวเข่าด้านหน้าได้ค่ะเดินมือทั้งสองข้างออกทางด้านข้างแล้ว หายใจเข้าลึกค่ะยืดลำตัวขึ้นเล็กน้อยหายใจออกผ่อนศอกทั้งสองข้างลงค่ะผ่อนศีรษะของเราลงนะคะ เราจะคลายบริเวณสะบักด้านหลังอีกนิดนึงค่ะ3ลมหายใจ 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าลึกยกลำตัวขึ้นค่ะ หายใจออกคลายแขนทั้งสองข้างนะคะ คลายแขนทั้งสองข้างแล้วเดี๋ยวเราจะเอียงอีกข้างหนึ่งค่ะ จะยืดบริเวณสีข้างด้านซ้ายด้วยการโยงมือขวาของเราไว้ทางด้านข้างค่ะ นั่งให้ตัวตรงหลังตรงแล้ว หายใจเข้าลึกเหยียดแขนซ้ายยืดขึ้นหาบนเพดาน หายใจออกเดินมือขวาออกทางด้านข้างเล็กน้อยแล้ววางมือขวาเต็มค่ะ วางมือขวาเต็มแล้วหายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ ดึงแขนซ้ายแนบใบหูนะคะ อาจจะมีผู้ฝึกหลายท่านที่บริเวณหลังค่อมนะคะ หรือว่าหลังตึงค่ะ นึกถึงการบางคนก็จะเป็นหัวไหล่นะคะ งุ้มมาด้านหน้า นึกถึงการดันหน้าอกออกมาด้านหน้าค่ะ ดันหน้าท้อง ดันสะดือ ดันหน้าอกออกมาด้านหน้า แล้วค่อยๆเปิดลำตัวขึ้นทางด้านซ้าย เงยหน้าขึ้นค่ะ สายตามองลอดใต้รักแร้ซ้ายด้านบนค่ะ อย่าลืมนะคะ ที่สำคัญแขนของเราเหยียดตรงค่ะ 3 ลมหายใจ ในท่าเอียงตัวนี้นะคะ จะมีฝั่งหนึ่งค่ะ หรือฝั่งที่เราเอียงลำตัวก็จะได้ยืดบริเวณสีข้างของเราด้วยนะคะ ส่วนฝั่งที่หดค่ะ เราก็จะได้ออกแรงบริเวณกล้ามเนื้อหลังของเราค่ะ 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าลึกยกลำตัวขึ้นค่ะ แล้ววาดมือขวาจับไปที่บริเวณต้นขาซ้ายหรือว่าเข่านะคะ แล้ววาดมือซ้ายจับบริเวณที่ต้นขาขวาหรือหัวเข่าขวาได้ค่ะ นึกถึงการเดินมือทั้งสองข้างออกทางด้านข้างเล็กน้อยค่ะ จากนั้นหายใจเข้าลึกยืดลำตัวขึ้น หายใจออกผ่อนศอกทั้งสองข้างแล้วผ่อนศีรษะลงค่ะ ค้างตรงนี้สักครู่หนึ่งค่ะ 5 ลมหายใจ 4 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าลึกค่อยๆยกลำตัวขึ้นออกคลายแขนทั้งสองข้างของเราออกนะคะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ 3 ท่าบริหารกระดูกสันหลังสำหรับทิศทางสุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นการบิดบริเวณกระดูกสันหลังค่ะ จะช่วยจัดปรับบริเวณกระดูกสันหลังของเรานะคะ นอกจากนี้ยังนวดอวัยวะในช่องท้องของเราค่ะ กระตุ้นระบบขับถ่ายระบบย่อยของเราให้ดีขึ้นด้วยค่ะ ในท่าบิดนี้นะคะ เราเริ่มจากการโยงมือขวาของเราวางด้านหน้าค่ะ มือซ้ายวาดประโยคไว้ด้านล่างค่ะ วางมือทั้งสองข้างของเราแล้วนะคะ หายใจเข้าลึกยืดลำตัวตั้งตรงค่ะ หายใจออกนึกถึงการจะบิดบริเวณท้องของเรานะคะ หน้าอกไปทางด้านซ้าย แล้วหันหน้ามองข้ามหัวไหล่ซ้ายด้านล่างค่ะ หายใจเข้านึกถึงการยืดกระดูกสันหลังตรง หายใจออกนึกถึงการเปิดบริเวณหัวไหล่ซ้ายด้านล่างค่ะ 3 ลมหายใจ สายตามองข้ามบริเวณหัวไหล่ซ้ายด้านหลังเลยค่ะ 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้าลึกค่อยๆกลับมาด้านหน้าค่ะ หายใจออกคลายมือทั้งสองข้างนะคะ ออกค่ะ เดี๋ยวเราจะบิดลำตัวอีกฝั่งหนึ่งนะคะโยงมือทั้งสองข้างของเราค่ะ มือซ้ายโยงไว้ด้านหน้า มือขวาวาดไปโยงไว้ด้านหลังค่ะ หายใจเข้าลึกยืดลำตัวขึ้น หายใจออกบิดลำตัวไปทางด้านขวา บิดท้อง บิดอกค่ะ หันหน้ามองข้ามหัวไหล่ขวาด้านล่างค่ะ หายใจเข้าลึกยืดศีรษะยืดกระดูกสันหลังพุ่งขึ้นหาบนเพดาน หายใจออกบิดลำตัวอีกนิดนึง 4 ลมหายใจ 3 2 และ 1 ค่ะ หายใจเข้ากลับมาด้านหน้าค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคลายความตึงบริเวณลำตัวส่วนบนของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราได้คลายความตึงตั้งแต่บริเวณต้นคอค่ะ บ่าไหล่สะบัก แขนและข้อมือของเรานะคะ รวมไปถึงเราได้บริหารกระดูกสันหลังครบทั้ง 4 ทิศทางด้วยการทำก้มแอ่นเอียงบิดแล้วค่ะ ผู้ฝึกท่านไหนนะคะ ที่จะเอาชุดท่านี้เป็นการวอร์มก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเพิ่มการทำ cat and cow เข้าไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะไหว้พระอาทิตย์ต่อเลยก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณผู้ฝึกทุกท่านและสวัสดีค่ะ